สวัสดีค่ะนักเรียนค่ะสำหรับคลิป EP นี้นะคะเป็น EP ที่ ห้า แล้วใช่ไหมคะที่เราได้มาเจอกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเราจะเรียนเกี่ยวกับภูมิลักษณ์และภูมิสังคมของภาคอะไรนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเราจะเรียนเกี่ยวกับภูมิลักษณ์กับภูมิสังคมของภาคตะวันตกนะคะเด็กๆค่ะนี่คือตำแหน่งที่ตั้งนะคะของภาคตะวันตกนะคะตั้งอยู่ระหว่างละติจูดนะคะที่ สิบสอง สามสิบเก้า ถึง สิบเจ็ด ห้าสิบ เหนือนะคะและระหว่างลองจิจูดนะคะ อ่า เก้าสิบเจ็ด สิบสี่ ถึง หนึ่งร้อย ศูนย์ ศูนย์ ตะวันออกนะคะนี่คืออ่ารูปภาพนะคะแผนที่ภูมิประเทศของภาคตะวันออกนะคะอ่ะภาคตะวันตกค่ะเด็กๆค่ะขออภัยนะคะอ่ะต่อไปค่ะเราไปดูภูมิลักษณ์นะคะของภาคตะวันตกกันนะคะลักษณะภูมิประเทศของภาคตะวันตกนะคะก็จะเป็นภูมิภาคที่มีทิวเขาเป็นแนวยาวนะคะอยู่ขอบตะวันตกนะคะในเขตจังหวัดตากกาญจนบุรีราชบุรีนะคะเพชรบุรีจนถึงประจวบคีรีขันธ์นะคะถัด จากทิวเขามาทางตะวันออกเนี่ยเป็นที่ลาดเชิงเขาและ ที่ดอนนะคะสลับกับเขาโดดนะคะถัดจากที่ดอนเป็นที่ราบในเขตจังหวัดกาญจนบุรีและราชบุรีถัดจากที่ราบเป็นที่ราบชายฝั่งนะคะก็จะอยู่ในจังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์นะคะนี่คือลักษณะภูมิลักษณ์ของภาคตะวันออกนะคะอ่ะขออภัยค่ะในตะวันตกนะคะด้านภูมิประเทศนะคะอ่ะต่อไปค่ะ เราไปดูรูปภาพกันบ้างนะคะนี่คือรูปภาพนะคะภูมิประเทศทิวเขาสลับซับซ้อนนะคะก็คือทิวเขาตะนาวศรีนะคะอยู่อำเภอหนองหญ้าปล้องนะคะจังหวัดเพชรบุรีต่อไปค่ะเราไปดูภาพถัดไปนะคะนี่คือภูมิประเทศที่ราบชายฝั่งนะคะอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆค่ะเราไปดูด้านภูมิอากาศของภาคตะวันตกกันบ้างนะคะภูมิอากาศภาคตะวันตกเนี่ยมีลักษณะสำคัญที่เหมือนกันในทุกจังหวัดนะคะก็คือเป็นเขตเงาฝนนะคะส่งผลให้เขตตะวันออกของทิวเขาตะนาวศรีนะคะมีฤดูแล้งนะคะที่ยาวนานประกอบกับภูมิประเทศเป็นที่ดอนและที่ลาดเชิงเขาจึงทำให้ดินแห้งไม่อุ้มน้ำนะคะฝนที่ตกส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเกิดจากเมฆที่ไปเกาะตัวกันตามแนวสันเขาของทิวเขาตะนาวศรีนะคะฤดูหนาวในเขตทิวเขาอากาศเย็นมีเมฆและหมอกปกคลุมทั้งยอดเขาและก็ในหุบเขานะคะนี่คือภูมิอากาศของภาคตะวันตกนะคะอ่ะต่อไปค่ะเราไปดูทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญของภาคตะวันตกกันบ้างนะคะก็จะมีแร่นะคะแร่ก็จะอยู่ในเขตทิวเขาตะนาวศรีแล้วก็ถนนธงชัยนะคะมีหินแกรนิตที่มีแร่ดีบุกนะคะวุ้นเฟรมนะคะทองอยู่ในหินดังกล่าวนอกจากนี้เนี่ยก็ยังพบหินปูนและแร่ตรัสชาตินะคะ อ่ะประเภทพลอยบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีนะคะอ่ะต่อไปค่ะเราไปดูดินกันบ้างนะคะนี่คือรูปภาพดินนะคะที่อยู่ในภาคตะวันตกของเรานะคะซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์มากนะคะเหมาะแก่การเพาะปลูกนะคะอยู่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนั่นเองนะคะต่อไปค่ะ เราไปดูแหล่งน้ำกันบ้างนะคะแหล่งน้ำที่สำคัญของภาคตะวัน ตกนะคะก็ในรูปภาพนี้เลยนะคะจะเป็นน้ำตกป่าละอูนะคะแหล่งต้นน้ำของแม่น้ำปราณบุรีนะคะอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะเด็กเคยไปสถานที่แห่งนี้แล้วหรือยังคะ ถ้ามีเวลานะคะก็ชวนคนในครอบครัวพาไปเที่ยวนะคะ จะได้สัมผัสกับธรรมชาตินะคะและก็สถานที่จริงนะคะะต่อไปค่ะเราไปดูพืชพันธุ์ธรรมชาติและสัตว์ป่าของภาคตะวันตกกันบ้างนะคะอันนี้คือรูปภาพนะคะเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งนะคะได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนะคะของยูเนสโกนะคะเนื่องจากมีสภาพป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะแล้วก็มีความหลากหลายทางพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์นะคะ ได้รับการยกย่องจากองค์กรยูเนสโกเลยนะคะต่อไปค่ะเราไปดูพืชพันธุ์ธรรมชาติและสัตว์ป่ากันบ้างนะคะนี่คือรูปภาพอุทยานแห่งชาตินะคะแก่งกระจานนะคะเป็นพื้นที่ป่าต้นน้ำของแม่น้ำเพชรบุรีและแม่น้ำปราณบุรีนะคะเป็นอุทยานที่มีพื้นที่มากที่สุดนะคะของประเทศไทยเลย นะคะต่อไปค่ะเราไปดูภูมิลักษณ์กับภูมิสังคมของภาคตะวันตกกันบ้างเนาะนี่คือรูปภาพแผนที่แสดงจังหวัดของภาคตะวันตกนะก่อนอื่นเลยครูฝนขอถามก่อนว่าภาคตะวันตกมีทั้งหมดกี่จังหวัดคะ อย่าเพิ่งดูหนังสือหรือบนสไลด์นะ อ่ามีทั้งหมดห้าจังหวัดนะคะได้แก่อะไรบ้างคะเด็กๆคะได้แก่กาญจนบุรีตากประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีแล้วก็ราชบุรีนะคะมีทั้งหมดนะคะกี่ตารางกิโลเมตรคะอ่ามีทั้งหมดประมาณ ห้าหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า ตารางกิโลเมตรเนาะนี่คืออ่าลักษณะพื้นที่นะคะของภาคตะวันตกนะคะต่อไปค่ะ อ่าเดี๋ยวชั่วโมงหน้านะคะหรือคลิปวิดีโอหน้านะคะเดี๋ยวครูจะมาอธิบายเกี่ยวกับภูมิสังคมรวมไปถึงเศรษฐกิจของภาคตะวันตกด้วยเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไม่มีอะไรมากนะคะก็อยากจะให้เด็กๆเนี่ยกลับไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องภูมิลักษณ์นะคะรวมไปถึงภูมิสังคมของภาคตะวันตกมานะคะแล้วคลิปวิดีโอหน้าเราค่อยมาเรียนวิถีการดำเนินชีวิตของคนภาคตะวันตกกันนะคะแล้วเจอกันใหม่ ในคลิปวิดีโอหน้าเนาะค่ะคลิปวิดีโอนี้ครูฝนลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะเด็กๆค่ะแล้วเจอกัน